สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AzlaTarot ค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่ลองดูนะคะ รูปแบบใหม่ที่มันอาจจะไม่ใช่สายจิตวิญญาณนักนะ จะเป็นข้อความรักค่ะ แม่หมอจะตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่าเสียงที่ไม่ได้ยิน คือจะเป็นแม่หมอจะเลือกไพ่ขึ้นมาประมาณนึงนะคะ แล้วก็เปิดแล้วก็ให้ไพ่เล่าเรื่องไปเลย โดยที่แม่หมอจะใช้คำเรียกแทนตัวคุณว่าเรากับเธอแบบนี้นะคะ คือเป็นข้อความจากเขาที่เป็นเสียงที่คุณไม่ได้ยินจากเขาอะค่ะ ที่เป็นข้อความในใจ อันนี้ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ขอเสียงตอบรับด้วยนะว่าชอบกันหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเข้าใจแหละว่าเออบางทีเราก็ต้องการอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอะไรแบบเนี้ย แต่เนื่องจากมันเป็นการทำครั้งแรกของแม่หมออะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวลองดูว่ามันจะ work ไหมนะ จะไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายเลยนะคะ ก็แค่เปิดแล้วก็เล่าไปตามรู้สึกที่ตามความรู้สึกที่แม่หมอได้รับสื่อมานะ ลองดูนะคะว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่า แม่หมอจะสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ขึ้นมาประมาณหนึ่งน่ะ ประมาณสักสิบ สิบห้าใบนะคะ แล้วก็เล่าไปเรื่อยๆ เอาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เธอ เธอสวยงามสำหรับเรามากๆเลยนะ เราคิดถึงเธอเวลาที่เรามองพระจันทร์ เธอคือผู้กุมดวงใจของเราเลยแหละ แต่บางทีอารมณ์ของเธอมันก็ขึ้นขึ้นลงลงทำให้เราคาดเดา การกระทำความคิดของเธอได้ยาก บางครั้งเธอก็แสดงออกเยอะแยะมากมาย แต่บางครั้งเธอก็เงียบไป เรารู้ว่าเราเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเสียใจ เราก็ไม่ได้สบายใจนักหรอก เรารู้นะว่าเราควรจะต้องมองที่ไหนยังไง มีข้อมูลมากมาย มีเรื่องราวมากมายของเราสองคนที่มันเข้ามาในหัวเราอะ แล้วมันชักนำนำพาให้เราคิดถึงเธอ เราอยากให้เรื่องราวทุกอย่างทุกอย่างมันดีขึ้นนั่นแหละ แต่ณตอนเนี้ยเราทำได้แค่เนี้ย เธอรู้ไหมว่าเราก็เจ็บเหมือนกัน ที่ต้องทำอะไรแบบนั้นกับเธอ การสื่อสารของเราสองคนที่มันไม่ดีทั้งหลาย ที่เราพูดจาแรงๆกับเธอ หรืออะไรก็ตามอะ เธอเจ็บเราก็เจ็บ เจ็บในรูปแบบที่ต่างกัน แต่เธอรู้ไหมว่าเราได้ประสบการณ์จากสิ่งนี้มากๆเลยนะ เราขอบคุณ เราไม่รู้ว่าอะไรมันทำให้สิ่งพวกนี้เกิดขึ้นนะ เราไม่ได้อยากจะทำตัวไม่ดี เราพยายามแล้วที่จะ balance ที่จะทำทุกอย่างให้มันอยู่ในสภาวะที่พอดี แต่มันไม่ง่ายนะเธอ เธอเป็นคนดีของเราอะ เราเห็นค่าเธอเสมอ เธองดงาม เรารู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันเจริญงอกงาม จากตัวเธอได้ เราไม่เห็นใครดีกว่าเธออะ จริงๆเราก็มอบหัวใจรักให้เธอมาตั้งนานแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเรื่องราวมันเป็นแบบเนี้ย มันแค่รู้สึกว่าอยากจะพักไว้ก่อนน่ะ เราไม่ได้อยากจะ ที่เราไม่พูด เราไม่ได้อยากให้คำพูดของเรามันทำให้เธอเจ็บนะ เราเลยหยุดดีกว่า แต่บางทีเราไม่พูดเราก็ทำให้เธอเจ็บอยู่ดี เราไม่รู้จะทำยังไง มันมีทางไหนให้มันดีกว่านี้ได้บ้างล่ะ เรานอนของเรานิ่งๆตัวเล็กๆ เรารู้สึกว่าภายในของเรามันเล็กจริงๆนะ เหมือนกับ ไม่ใช่ว่าเธอคนเดียวหรอกที่พยายามจะสื่อสาร หรือจะเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเราอะ ตัวเราเองอะ ก็รู้สึกว่าตัวเราเล็กมาก แล้วก็เรียนรู้เรื่องราวต่างๆได้ไม่หมดเลย บางทีเราทำเป็นพูดจาไม่ดีหรือกิริยาไม่ดีหรือทำเป็นเงียบ ทำเป็นสุขุมอะ จริงๆแล้วเราแค่ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไร แล้วเราก็เงียบดีกว่าเท่านั้นเอง เราบอกเธอแล้ว ว่าเธอคือผู้กุมหัวใจของเรา เราไม่เคยยอมให้ใครขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ไม่เคยมีใครได้เข้าใกล้เราขนาดนี้มาก่อนเลยนะ แต่บางครั้งเธอก็แบกมากไป เธอแบกรับเรื่องราวต่างๆไว้มากไป ทั้งเรื่องของตัวเธอเองที่เธอมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ บางทีเราคิดว่าเธอควรจะเอาเวลา ไปดูแลเรื่องของตัวเองก่อน เพราะยังไงเราอะ หัวใจเราก็อยู่ในมือเธออยู่แล้ว บางทีเราอยากให้เธอค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาแล้วก็ทำไปทีละอย่างนะ แต่เราว่าเธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เจ๋งมากเลยแหละ มีความเด็ดเดี่ยวแบบที่เธอก็ไม่รู้ตัวว่าเธอมี เราเฝ้ามองเธอนะ เฝ้าส่องเธอ เฝ้ามองเธอจากที่ที่หนึ่งที่ เราคิดว่าเราบล็อกตัวเองอะ ที่ไม่ไปคุยกับเธอ ไม่ติดต่อกับเธอ จริงๆแล้วเราชื่นชมเธอมากเลยนะ ที่เธอมีความเป็นอิสระในตัวเธอเอง จริงๆแล้วเราว่าเธอเก่งกว่าเรา เธอเป็นอิสระกว่าเรา เธอกล้าคิดกล้าทำ เราสิ ติดกรอบบางอย่าง ที่ จริงๆแล้วเราจะเอากรอบพวกนั้นออกจากตัวเราก็ได้นะ แต่เราทำไม่ได้ เรายังทำไม่ได้ เธอเรียนรู้เรื่องราวต่างๆตั้งหลายอย่าง เราบอกแล้วว่าเธออะ คือผู้กุมหัวใจของเรา เธอทั้งสวย ทั้งเก่ง ทั้งหน้าตาดี รอบรู้ไปทุกเรื่องเลย จริงจัง เธอทดลองถูกทดลองผิดทั้งหลายเราเห็นนะ เราส่องเธอ เรามองความเป็นไปของเธอเสมอ เราชื่นชม ในสิ่งที่เธอทำ เธอรู้ไหมเราคิดว่าเรื่องของเราสองคนน่ะ ไม่ว่ามันจะจบลงยังไง แต่มันมีบางสิ่งที่ทอแสงทอประกายในใจของเราสองคน เราก็ไม่รู้สิว่ามันจะดำเนินต่อไปยังไง เราก็แค่ก้มหน้าก้มตา แล้วก็แค่รู้ว่ามีเธอในใจ มันก็ทำให้วันของเราอ่ะเป็นสีทองสว่างไสวขึ้นมาแล้ว เธอรู้ไหมว่าเรื่องของเธออะมันเบาบางมากเลยนะ มันเหมือนขนนก เวลาชั่งน้ำหนักแล้ว เราไม่รู้เลยว่าเราควรจะทำยังไง เราเลือกไม่ถูก เราก็เลยไม่มองดีกว่า เราก็เลยปิดตา แล้วเราก็พยายามชั่งน้ำหนักดู แต่มันก็เลือกไม่ได้ เรื่องของเธอมันเหมือนเป็นอะไรที่เราใช้ตรรกะ เราใช้สมองคิดไม่ได้เลยอะ เราก็ไม่รู้สิ เธอรู้ไหมว่าเธอเหมือนดวงดาวที่ตอนกลางคืนนะ เรานอนไม่หลับเท่าไหร่หรอก เวลาเราออกไปข้างนอก ถ้ามันมีพระจันทร์เราก็มองพระจันทร์นะ แต่ถ้ามันมีดวงดาวเราก็มองดวงดาว แล้วเธอก็เป็นคนหนึ่งที่เราคิดถึงอยู่เสมอเมื่อเราแหงนหน้าขึ้นไปอะ บางครั้งเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปคว้าดาวดวงนั้นที่เป็นเธอมาแล้วก็มาเกี่ยวกอดไว้ให้เป็นของเราเลยอะ เราอยากให้มันง่ายๆแบบนั้นเลย แค่เอื้อมมือไปแล้วก็คว้าเธอมาได้เลย มันจะได้ไหมอะ แต่เรามันก็อย่างเงี้ย มีอีโก้ เรารู้นะว่าเราเป็นคนที่คุยด้วยยาก เรารู้จริงๆ แต่เธอรู้ไหมว่าชีวิตเราอะกว่าจะมาถึงจุดเนี้ย เราผ่านมาเยอะ เราต้องฟันฝ่ากับอุปสรรค กับสถานการณ์กับขวากหนาม แล้วเธอจะให้เราเข้าไปยอมคนตัวเล็กๆแบบเธอเหรอ คนที่อ่อนหวานแบบเธอเหรอ เราหวังว่าเราจะทำได้นั่นแหละ แต่ตอนนี้ขอเราเชิดก่อนได้ไหมอะ บางทีเราก็แค่แอคอาร์ต เรารู้สึกจริงๆนะ ว่าเวลาที่เราอยู่ใกล้เธอหรืออยู่กับเธออะ เธอไม่เชื่อหรอกว่าคนแบบเรารู้สึกว่า เราถูกทนุถนอมด้วยหัวใจรัก เธอเป็นคนที่อบอุ่น และทำให้รู้สึกว่า อ้อมแขนของเธอ ตักของเธอ คือบ้านของเรา มันไม่ได้มีแค่เราสองคนหรอกนะ คนรอบตัวเราทั้งสองคนน่ะ เราก็รู้สึกอบอุ่นเมื่อได้อยู่ด้วยกัน คนที่บ้านเธอก็ดีกับเรา แต่บางครั้งเธอก็ทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ บางครั้งแค่เราเงียบไป หรือเราตอบช้า หรือเราแค่ยังไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ เธอก็ตีโพยตีพาย จริงๆแล้วมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกเธอ ชีวิตของเราตอนนี้มันเหมือนจะมีพร้อมเลย เธออาจจะมองว่าเป็นแบบนั้นนะ เราเหมือนเข้มแข็งก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆ หรือพยายามจะแสดงให้เห็นนะว่าเราเข้มแข็ง แต่เธอรู้ไหม ไม่ว่าเราจะมีพร้อมแค่ไหน กลางคืนก่อนนอนน่ะ เราก็คิดถึงเธอนะ บางครั้งเราก็เศร้าและร้องไห้ด้วย มีใครอยู่ข้างกาย หรือว่ามีสิ่งต่างๆรายล้อม มันก็ไม่เหมือนมีเธอเลย เธอกับเรามันเหมือนมีอะไรบางอย่างมาผูกไว้ด้วยกัน ที่มันกลมเกลียวแน่นหนา บางครั้งเราก็ฝันน่ะ ว่ามันมีแค่เธอกับเรา ไม่มีใครอื่นเลย แล้วเราก็คิดด้วยว่าไม่ว่าเราจะได้คุยกันได้สื่อสารกันหรือเจอกันหรือเปล่าอ่ะ เราเชื่อจริงๆว่าหัวใจของเธอกับเรามันตรงกัน เธอเห็นภาพนี้ไหม เนี่ยแหละ สิ่งที่เราอะวาดฝันไว้ เราแค่อยากอยู่แบบสงบสงบร่มเย็นกับเธออะ สองคน ในที่ที่อบอุ่น ในบ้านที่อบอุ่น เรามองเห็นภาพนี้จริงๆนะ แล้วเธอล่ะ แต่ในเมื่อตอนนี้สถานการณ์มันเป็นแบบเนี้ย เธอก็รู้ว่าเราเป็นคนพูดน้อย เราก็เลยได้แต่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานของเราไปเพื่อให้ลืมลืมเรื่องของเธอ เพื่อจะไม่คิดเรื่องของเธอ บางครั้งมันก็ทำได้นะ มันทำให้เรายุ่ง แต่เมื่อเรามีเวลา เราก็อดคิดถึงเธอไม่ได้หรอก เราว่าเธอรู้ว่าเราใส่หน้ากาก เรารู้ว่าเธอไม่กล้าคุยกับเรา ไม่กล้าหาทางติดต่อเรามากกว่านี้ด้วย เพราะเธอกลัวว่าคำพูดเราการกระทำเรามันจะทำให้เธอเจ็บอีกใช่ไหม บางทีเราก็รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองหรอก ที่จะต้องใส่หน้ากากเข้าหาคนที่เรารักอะ แต่เพราะว่าเราก็เคยมีประสบการณ์ความเจ็บปวดมาเหมือนกันนะ ที่เราเจ็บเจียนตาย เจ็บปางตายอะ เราหวังว่าเธอจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงยังไม่กล้าเปิดใจให้เธอมากเท่าที่เธอต้องการ ตอนนั้นน่ะเราแย่มากเลยนะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอ่ะ มันก็เพื่อเพื่อเป็นการปกป้องตัวเราเอง เราหวังจริงๆว่าหน้ากากที่เราใส่ไว้อ่ะ มันจะหลุดออกไป แล้วเราจะได้เป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง ในวันที่เราพร้อม และเธอก็พร้อมกว่านี้ เราขอให้เธอใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ เธอไม่ต้องรอเราก็ได้ ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปเลย เพราะปัญหาเนี้ยมันคือปัญหาของเราไม่ใช่ปัญหาของเธอ โอเค แม่หมอมองไพ่แล้วก็หลับตาแล้วก็พูดไปเลยนะคะ ยังไงคอมเมนต์กันด้วยนะว่าชอบไม่ชอบ แล้วก็ ยังไงแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ จะให้ Super Thanks ก็ยินดีมากๆเลย อยากได้ไพ่ใหม่ <laughs> แล้วก็ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official นะคะ ดูในกล่องคอมเมนต์ด้านล่าง ด้านใต้คลิปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ